แยกทุกระบบในสู่ประสาทลงลึกได้จัดเจนล่างคำพบประกาศกันกองทุกอารมณ์สะท้อนใจภายในกาบเมือม่านหมอกควันจะจดจำได้ทุกฉากไม่มีผิดผิวจะยืนยันว่าคงเดิมเส้นทางแห่งนี้จะคาใจไม่ยอมเทินทุกส่วนจิตวิญญาณจะคล้องไปที่จะเดินถึงเวลาจะพิสูจน์ได้ค่าใดก็ลองเชิญยังทรหดและข้าประสบสิ่งนานายังยืนหยัดอยู่ในโลกอนิจจาคำสอนหลักธรรมให้มีหนึ่งในศรัทธาตราบใดไม่สิ้นสุดจะพึ่งอยู่ในปรัชญายังตั้งมั่นเดินถึงวันพรุ่งนี้ไม่มีจริงก็ยังทำต่อถึงในวันนี้ไม่มีกินใจยากแค่ไหนเพื่อยอมแลกให้บางสิ่งช่วยชีวิตบทสุดท้ายถึงจะพ่ายก็ยังฟินยังกระแทกแดดดันบริวารไปทั้งปวงมาเป็นขบวนทักพยันครับไม่ต้องดวงถึงฟ้าเส้นสุดท้ายจะหายไปก็ไม่กลัวก็ยังโดนไปเป็นคีรสุนทรีได้ล่างตัวจะมาเป็นพวงสลับซับซ้อนในบทรามดึงรอยถ้อยทีละเลงเนื้อตามหนทางยังมันเต็มเธอในหมู่คนที่วิจารณ์ยังไม่สุดที่ตรงนี้จะกันกองทุกพยางในว่าแกร่งก็ยังมีวันที่ต้องอ่อนแรงหรือว่าใจต้องการจะแพ้ เพราะทุกสิ่งไม่เคยยอมแพ้ให้ผู้อ่อนแอ ฟ้าไม่ยอมตกอย่าเพิ่งยกให้หมดพอตราบใดที่ยังโชคถึงแม้ถล่มได้หมดฟอร์มมันเป็นประสบการณ์ที่เก็บและผสมออมเพื่อไปต่อในเส้นทางในบางอย่างที่อาจรอใครจะมาเปรียบเทียบเดียดฉันก็เชิญคุณเป็นเรื่องในศรัทธาของนักแสวงบุญไม่ได้เกิดมาพร้อมรากฐานกองทุนมุ่งฝันปากขยันไม่หยิบทำภาพสมดุลบอกกันใจถึงปากคายสร้างรอยแผลมันแค่ช่วงเวลามันพิชิตรากกระแสราคาในชีวิตไม่ได้ประสบแค่เงินแสนแค่ยังมีแรงให้กับสิ่งนั้นที่หวงแหนมุ่งมั่นจะตั้งใจถึงแม้สิ่งใดจะขวางกั้นในตอนสุดท้ายถึงแม้ทลายแกสะบั้นร่างกายต่อสนองเมื่อตราบใดใจกระสันที่ยังจะไม่ยอมแพ้จึงจะรู้เป็นแค่ฝันว่าได้ใจตัวเองไม่อยากประมุ่งกับใจคนก็รู้ยังมีแรงไม่ได้แสดงยังคาทนติดอยู่ในความคิดแต่พื้นเพลงกับฝูงชนมุ่งผสมและปนไปแต่ยังไม่คายน้ำลายตนยังหน้าอภิรมย์ยังชื่นชมสิ่งนั้นนะคุณค่าในบางสิ่งก็อาจมาพร้อมกับศรัทธาตัวเลือกแห่งหนใดแท้จริงกำหนดมาหรือเป็นแค่ในพื้นฐานที่สืบสานเจตนา ในว่าแกร่งก็ยังมีวันที่ต้องอ่อนแรงหรือว่าใจต้องการจะแพ้ เพราะทุกสิ่งไม่เคยยอมแพ้ให้ผู้อ่อนแอ ทดสอบก็จะพาไปเป็นชีวิตทุกคนทางพบผ่านสิ่งประสบตาค้นหาผลนิพพานจนเรื่องหลายประเด็นมาเป็นตนสร้างผลงานแทรกแซงซ้อนเอาไว้ในเนื้อหาหัวใจความอาจขาดประสบการณ์ก็ยังเข้าข้าประสบไปบางครั้งสนสนตาก็ยังฝึกฝนให้เหนียวไกลวิบากหมู่กรรมเราค่อยละหาอนาถใดปล่อยที่ไว้เบื้องหลังให้เป็นแนวทางระหว่างใจจึงจะอาจล้มลมหมื่นแสนทรมานหลอมรวมขึ้นมาใหม่ร่างที่มั่นใจบาการยุทธการในศึกโลกผู้คนแอร์ก็ต้องตามเป็นระบบของนิเวศที่ทดสอบคัดแกนกลางสร้างสรรค์บรรณาการให้มีวันในข้างหน้าบรรลุจุดประสงค์ก็แบ่งปันสู่รากหญ้าตราบใดยังไม่หมดลมหายใจก็หมั่นคลานร่างแบบพระสนองให้เข้าถึงในแก่นกล้ารากเลื่อยเปื้อนฝุ่นเป็นแค่บาทในรากเบี้ยดีกว่าที่ตามคนอยากหมู่คนเปรียบค่าเทียบสุขได้เฝ้ากำหนดดวงชะตาจนน่าเครียดตราบนั้นของฉันได้มีจุดมุ่งหมายเรื่องอีกเพียบยังเรียกร้องตนบางทีเหนื่อยไร้สภาพแต่ไม่หมดความคิดยังยึดติดกับผู้ล่าจดจำภาพมองหลังผู้คนที่สรรสร้างมาเป็นภาพยกกำลังบันดาลจิตให้แรงกล้า